สวัสดีครับ พบกับหนึ่งมอเตอร์ช็อปอีกเช่นเคย วันนี้จะทดลองไฟให้ชม เป็นไฟหน้า LED 3 ชิป รุ่นใหม่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งท้ายเล็ก แยก driver ออกมาอยู่ข้างนอก วิธีการเดินสายก็ไม่มีอะไรครับ 3 สายเหมือนเดิม ดิน 1 สูง 1 ต่ำ 1 เป็นไฟบวก ดินเมื่อกี้คือไฟลบ โอเค วิธีการทำงาน ให้อยู่ใกล้กันดีกว่าจะได้เข้าใจ โอเค ไฟต่ำเหมือนเดิมครับปกติ ไฟต่ำติด2ชิป อย่างที่เห็น ไฟสูงติด3ชิป เหมือนเดิม แต่ว่า ถ้ายกแล้วกดต่ออีกทีหนึ่ง จะเป็นไฟสูงแบบกระพริบได้ โอ้ my god สว่างสุดๆ ถ้ายกปล่อยก็จะเป็นไฟต่ำเหมือนเดิม ไฟสูงนิ่ง ยกอีกทีเปาะ ถ้ามีการย้ำ แต่ ไฟมัน spark ผมเข้าใจนะครับขั้วไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก่าแล้ว คนก็เก่า ตากล้องก็เก่า โอเค สวัสดีครับ